สวัสดีค่ะ ต้นพันธุ์ไผ่ด่างมาเลเซียค่ะ ไผ่ต้นลายใบด่างนะคะ ใบด่างลายสวยค่ะ ไผ่ปลูกโชว์ปลูกประดับสวยงาม ชุดนี้ทางสวนขุดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนนะคะนำมาชำลงถุง จะมีทั้งแบบขุดเหง้านะคะ แล้วก็เป็นแบบกิ่งตอนชำถุงค่ะ ชุดนี้ลำต้นแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ สังเกตว่าเขาแทงหน่อออกมาทุกถุงเลยนะคะ ลายชัดเจนค่ะ ใบลายชัดเจนนะคะ สวยเลยค่ะชุดนี้ นี่ค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นแบบกิ่งตอนชำถุงนะคะ ต้นแข็งแรงสมบูรณ์เช่นกันค่ะ พร้อมปลูกนะคะชุดนี้ไม่ว่าจะนำไปปลูกลงกระถางนะคะ หรือว่าปลูกลงดิน ก็สวยงามเช่นกันค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ต้นพันธุ์ไผ่ด่างมาเลเซีย หรือว่าไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวนนะคะ เพื่อนำไปปลูกก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ